ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับปี 2565 กับเรื่องที่ว่าโหรดังได้เตือนเอาไว้ว่าจะแพงทั้งแผ่นดินให้ระวังจะเกิดภัยพิบัติ ปลายปีคนไกลบ้านอาจจะกลับมา ท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนจะรับฟังกันนั้นกรุณาตั้งสติและใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เรื่องร้ายปี 2565 โควิดผสมหวัดนกคลังแตกการเมืองพัง ดาวร้ายของดวงดาวที่เกี่ยวกับโรคระบาดเพิ่มความรุนแรง จับตาเข้าเดือนมีนาคม 2565 จะเริ่มรุนแรง มีการกลายพันธุ์ร่างใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม ไม่ได้แพร่เฉพาะคนสู่คนเท่านั้น แต่สามารถที่จะไปในสัตว์หนูไก่นกหมู เดือนเมษายน 2565 นั้นให้ระวังสุขภาพของผู้นำ มีโอกาสเจ็บป่วยมีกลิ่นยุบสภาและรัฐประหารเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องดี ดวงดาวบอกลักษณะผู้นำเป็นผิวขาวคนพลัดถิ่นอาจจะกลับมาระวังสงครามที่ประเทศเพื่อนบ้านและระวังสงครามย่อยที่อาจก่อให้เกิดเป็นสงครามใหญ่ได้ เศรษฐกิจปรากฏแต่คำว่ากู้แพงทั้งแผ่นดิน อนาคตอาจมีสิทธิ์ติดอันดับประเทศที่จน ปี 2565 เศรษฐกิจหนักอีกหลายเท่า ภัยพิบัติระวังสึนามิที่อ่าวไทย หรือเกาะสุมาตรา สมการรอคอยนักทำนายเรื่องร้ายที่แม่นยำที่สุด ดวงเมือง 2565 โควิดระบาดเศรษฐกิจพังยับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น และอีกมากมาย นอสตราดามุสเมืองไทย นักทำนายเรื่องร้ายที่เป็นที่กล่าวขานในปี 2563 2564 เรื่องความแม่นยำในการทำนายภาพรวมดวงเมือง คลิปและบทความของท่านถูกแชร์สนั่นในโลกของโซเชียลในปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับในปีนี้ความเข้มข้นที่ได้มากขึ้นกว่าปีที่แล้วจะมีมากขึ้นอย่างแน่นอนดวงโควิด -19 ในปี 2565 นั้นจะเป็นอย่างไร ตามโหราศาสตร์ไม่ได้ตามเหตุการณ์ปกติ ก็ได้ถือว่าปีนี้นั้นสำคัญในตรงที่ว่า เรามีดวงดาวใหญ่มากคือมฤตยู จะย้ายออกจากดวงบ้านเมือง ที่อยู่ในลัคนาราศีเมษ จะย้ายออกจากราศีเมษเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงกลางปีช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 แต่ว่าในขณะที่ยังไม่ย้ายออก มีดาวที่สำคัญนั่นก็คือดาวราหู ซึ่งตรงนี้สถิตอยู่ในราศีพฤษภ ถือว่าอยู่ในภพที่ 12 ย้ายเข้าในราศีมีนในวันที่ 20 มีนาคม 2565 เข้ามาทับมฤตยูที่ยังอยู่ในราศีเมษอยู่ ถือว่าดวงดาวทั้งสองนั้นเป็นดาวร้ายทั้งคู่ และเป็นดาวที่เกี่ยวกับโรคระบาดโดยตรง เพราะฉะนั้นแล้วจะเพิ่มความรุนแรงอะไรขึ้นมานั้น จากช่วงต้นปีมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2565 มันดูเงียบไป แต่ว่าเข้ามีนาคม 2565 จะเริ่มมีรุนแรง เริ่มกลายพันธุ์ และจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ อันนี้เป็นไปตามดวงดาว มันจะกลายพันธุ์เป็นโรคใหม่ ร่างใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม เชื้อแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และไม่ได้แพร่เฉพาะคนสู่คนเท่านั้น แต่มันจะไปในสัตว์ได้ เชื่อมโยงกับไข้หวัดนกระบาด จะกลับมาอีกครั้ง แต่ว่ากำลังในรูปของการเชื่อมโยงไข้หวัดนกกับโควิด อาการนั่นก็คือ ถ้าเราไปติดมัน เราจะมีอาการอยู่สองแบบ และอนาคตไปติดสัตว์ต่างๆได้ อีกหลายชนิด เช่น หนู ไก่ นก รวมทั้งหมู ต่อไปเป็นไข้หวัดหนู อยากฝากถึงสาธารณสุข ต้องเตรียมตัวเอาไว้บ้าง อย่าประมาท ถึงมันไม่ได้เกิดขึ้นก็ไม่เป็นอะไร วัคซีนหรือยาที่ค้นพบมันช่วยได้ไหม มันช่วยแต่ว่าไม่ทัน คิดว่าเชื้อที่กลายพันธุ์พัฒนาไปเร็วมาก คิดว่าวัคซีนตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราคงต้องเตรียมการเอาไว้ก่อน โควิดจะเบาลงเมื่อไหร่นั้น ถ้าจากโลกก็น่าจะเป็นเวลาเกือบ10 ปี หลังจากนี้คือปี 2575 แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกปีจะหนักนะ มันจะมาแล้วก็ไปไป จะมาทีก็วุ่นวายไปหมดนะ แต่ก็จะมีข่าวดี พวกฟ้าทลายโจรเอ่ย ที่ถึงแม้ว่าโรคจะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แต่ก็จะแพ้ฟ้าทลายโจรของไทย ซึ่งจะรักษาได้ไปโดยตลอด นอกจากนั้นแล้วว่าจากดวงดาวที่ปรากฏสามารถบอกได้ไหมว่า ในปีนี้จะมีการยุบสภาเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะมีเรื่องใดที่นำไปสู่เหตุการณ์ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ นอสตราดามุสเมืองไทยได้ย้ำกับเราว่า ปี 2565 น่าเป็นห่วง เพราะว่าดาวมฤตยูจะย้ายจากที่อยู่ราศีเมษมาเกือบ7 ปีที่แล้ว ย้ายในวันที่ 7 กรกฎาคม ย้ายจากราศีเมษลัคนาเดิม แล้วพอย้ายออกไปนั้น ปลายปีก็กลับมาอีกในราศีเมษในระยะเวลาสั้นๆ และจึงออกไปเลย ช่วงเวลานี้ จึงส่งผลให้มีการเคลื่อนไหวและมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ถือว่าใหญ่ จะมีการเลือกตั้งใหญ่ในปี 2565 ไหม คิดว่ามี แต่ว่าจะมีในรูปแบบสั้นๆ ไม่รู้ว่าเกิดอะไร และเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ของประเทศไทย เมษายน 2565 ผู้นำเจ็บป่วย อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ผู้นำในที่นี้หมายถึงรัฐบาลก็ได้ การยุบสภานั้นก็เหมือนกับการเจ็บป่วยเหมือนกัน ก็น่าจะเกิดขึ้น ยุบสภาหรือเปล่านั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และนอกจากนี้ จากดวงดาวก็ได้บอกอีกไหมว่าจะมีการรัฐประหาร เป็นการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปก็เป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ ที่คล้ายๆแบบหนึ่ง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะกลับไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าเราเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ทุกคนเริ่มสามัคคีกัน พอเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เคยขัดแย้งนั้นก็จะน้อยลง รวมกันช่วยเหลือบ้านเมือง ลักษณะของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คงไม่ได้อยู่ในแวดวงของการเมืองมาก่อน เป็นหน้าใหม่ที่เรานั้นไม่คุ้นเคย เช่นนักธุรกิจใหญ่ นิสัยเป็นคนค่อนข้างสมถะนิดหนึ่ง หมายถึงเป็นคนที่ไม่อินกับการเมือง ไม่ใช่คนมีสีต่างๆ และคาดว่าจะดำรงตำแหน่งหลายปี เป็นผู้ชายผิวออกขาว ตามลักษณะของดาวเกตคือเลข 9 คนจากแดนไกลจะกลับมาไหมนั้น ถ้ากลับมาช่วยไม่ได้กลับมาเป็นผู้นำประเทศ อันนี้โอเค แต่ถ้าเป็นไปได้ น่าจะกลับมาในช่วงปลายปี 2565 อาจจะมาช่วย อันนี้หมายถึงหลายคน ไม่ได้หมายถึงผู้นำที่พลัดถิ่น ไม่ใช่ท่านผู้เดียว เพราะปี 2565 จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง กลับมารับโทษก่อน ไม่ทราบเวลาตกฟากของท่านจริงๆ แต่กลับมาแน่นอน แต่ว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใคร ดูตามดวงดาวแล้ว คนที่ไปอยู่ต่างประเทศจะมีโอกาส เศรษฐกิจนั้นน่าห่วงคนตกงานเส้นโควิด การเมืองนั้นน่ากังวลว่าเศรษฐกิจของเรานั้นเป็นที่น่าห่วงมาก เศรษฐกิจของเรามันตกแบบยากที่จะฟื้นทำให้เกิดลักษณะการกู้ยืม IMF จะเข้ามาอีกครั้งเหมือนกับเรานั้นไม่มีทางเราเลยต้องกู้เพราะว่าเรามีอะไรบังคับเช่นสถานการณ์โควิดทำให้คนตกงาน ซึ่งตัวเลขคนตกงานนั้นเยอะมากดูจากดวงดาวและดูว่าปี 2565 หนักไปอีกหลายเท่า จากโรงงานปิดตัวคนงานเลยตกงานควรระวังจะมีการฆ่าตัวตายเยอะมากขึ้น แม้แต่คนร่ำรวยก็จะกลายเป็นคนจนลงมา และข้าวยากหมากแพงราคาขึ้นทุกชนิดประชาชนจะทนไม่ไหว ตามดวงดาวอีกนานไหมที่เรานั้นจะต้องอดทนแบบนี้แพงทั้งแผ่นดิน ด้านเศรษฐกิจนั้นดูจากดวงดาวแล้วน่าจะอีก3ปีและโอกาสที่จะฟื้นนั้นก็ยากมาก ผู้ใหญ่บ้านเมืองเลยสำคัญที่จะต้องควบคุมเอาไว้ให้ดีอย่าปล่อยปละละเลยต้องรับผิดชอบไม่เช่นนั้นผ่านไปสักพัก เราจะกลายเป็นประเทศที่ติดอันดับประเทศที่ยากจน จงจับตาดูสถานการณ์โลกสงครามโลกมีโอกาสเกิดขึ้นนะ แต่ว่าอาจจะเป็นแถบรัสเซียสหรัฐอเมริกาจะต้องจับตาดูเอาไว้ให้ดีและถ้ามีอะไรเราจะต้องวางตัวเป็นกลาง เราอย่าไปเข้าข้างไหน พูดถึงเรื่องของสงครามเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านของเราอันเนี้ยกำลังจะใหญ่โตขึ้นในช่วงปีนี้ สงครามในแถบสหรัฐอเมริกาและรัสเซียจะเป็นสงครามที่ใช้อาวุธที่มีอยู่ข่มขู่กันจนตลอดเวลาแค่ข่มขู่ก็จะแย่แล้ว ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยแย่ไปด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าไม่เป็นสงครามใหญ่ก็จะเป็นสงครามย่อยที่สามารถจะพัฒนาเป็นสงครามโลกได้ ถ้าสมมุติในปีนี้เกิดอย่างนี้ ในปี 2566 หรือ 2567 ก็น่ากลัว มันจะพัฒนาเป็นสงครามที่ใหญ่ได้ ให้ระวังเรื่องของภัยพิบัติสึนามิอ่าวไทย แผ่นดินไหว ภูเขาไฟใต้ทะเล ในปี 2565 ในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะยิ่งในแถบภาคเหนือจะเกิดแผ่นดินไหวในปีนี้ เพราะไม่ใช่ประเทศของเราประเทศเดียวที่อยู่กับแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟใต้น้ำใต้ทะเล อันนี้ต่อไปนี้จะเกิดขึ้นบ่อยมากๆอาจจะมีสึนามิได้ อาจจะเกิดในสุมาตราหรือในอ่าวไทยของเรา ปกติมันยากนะ แม้ว่าปีที่แล้วไทยเช่นนี้แต่ไม่เกิดขึ้น แต่ก็ยังอยากให้ระวังเอาไว้อยู่เพราะว่าดวงดาวมันยังไม่ได้พ้นไป หิมะจะตกไหมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นจริงๆคล้ายๆกับประเทศที่ไม่เคยเกิดขึ้น ให้สังเกตว่าเราจะมีแม่คะนิ้งเกิดขึ้นเยอะ อากาศหนาวขึ้นในพื้นที่สูงๆอันนี้ไม่ควรดีใจ เพราะว่าถ้ามันมาอากาศจะแปรปรวน กลัวจะเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็ก ในข่าวร้ายนั้นยังมีข่าวดีนะ นอสตราดามุสได้กล่าวตบท้ายเอาไว้ว่า ข่าวดีก็มีอยู่ 2-3 เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของกีฬา ถ้าส่งไปแข่งขันต่างประเทศจะได้รางวัลหมดเลยอันนี้เราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน และการประกวดนางงามถ้าไปโชว์ต่างประเทศจะได้รับรางวัลของโลก อาจจะเป็นที่หนึ่งของโลกหรือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ชื่อเสียงของสถานที่ในประเทศอาจจะเป็นไปได้เป็นมรดกโลกเช่น อันซีนเยอะมาก และได้รับรางวัลของโลก และนอสตราดามุสเมืองไทยก็ได้ฝากตบท้ายเหมือนเดิมกับทุกๆครั้งที่ยังย้ำเตือนว่า ไม่อยากให้สิ่งที่เขาทำนายนั้นเกิดขึ้นจริง เพราะว่าเรื่องร้ายๆย้ำเตือนตลอดอย่าประมาท ให้มีใจสู้ให้มีความหวังแม้นขณะกำลังแย่ส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญเล็กน้อยตามความสามารถและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนกับตอนที่เราเจอภัยพิบัติเราร่วมแรงร่วมใจ อันนี้เราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามัคคีช่วยเหลือกัน จะทำให้เรากลับมาได้อีกครั้ง ผู้ทำนายนอสตราดามุสเมืองไทย